โอเคท่านผู้ชมจะรักกลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดหนึ่งที่ผมไปหาเจอมา <laughs> คุณดูบรรยากาศของแบบก่อน คุณจะรู้ว่าเป็นแบบอะไรพอดีอยากเล่นให้หัวใจกระชุ่มกระชวยสักนิดหนึ่งอะ <laughs> โคตรสรรหาเล่นเลย <laughs> โอ้ยมันรู้สึกเบื่อๆแล้วรู้สึกอยากหาเกมอะไรที่ทำให้ตัวเองแบบ แบบไปเลยอะ <laughs> ผมยังไม่เคยเล่นนะไอ้แบบเนี้ย <laughs> ผมบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดเจออะไรก็ผมก็ไม่รู้นะว่าต้องเจออะไรอ่ะแต่รู้แน่ๆคือ ไม่น่ารอด <laughs> โอเคโอเคไปหาแบบกันดีกว่าก่อนอื่นต้องหาพวกก่อนเล่นคนเดียวไม่น่าไหวหัวใจวายตายแน่ <laughs> โอ้ยเหี้ยสถานเล่นแล้วกู ไปสี่ไปไปสี่ว่ะไปสี่ว่ะเออไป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 สี่ไปสี่ไปสี่ไปไปไปเราเล่นด้วยกันไปด้วยกันตายด้วยกัน มา <laughs> กูขอร้องอะ อยู่ด้วยกันกันก่อนนะ สุดหาทำจริงๆกูมันบอกให้หากุญแจแล้วก็หากล่องใช่ไหม โอ้ กล่องแอบตู้แอบแน่นอน ไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> นะเอ้ากูเจอตังค์ ไปไปไป เอาอย่าหายไปเดี๋ยวคนดึกว่าไปสิวะ เราเล่นเกมในแบบนี้เราต้องใจกล้าหน่อย ขอแค่อย่างเดียวคืออย่ามาตุ้มแช่ตรงหน้า โอ้ มันมีคนได้กุญแจแล้วเว้ย เปิดไฟได้ไหม อุ้ยเปิดไฟได้ รู้สึกอยากจะเล่นเกมกระชุ่มกระชวยหัวใจสักนิดนึง แต่แล้วเป็นโรคแล้วดันสึกเป็นโรคหัวใจนะกูเดี๋ยวแล้วหาสถานเล่น เปิดกล่องโอ้ ส่วนไอ้ตู้ตู้กูตู้กู ขอโทษเพื่อนขอโทษ เย้ย ไปไป ปิดอ้าวอ้าว อ้าวเฮียโดนแดกไปแล้วเฮียขอโทษเพื่อนกูขอโทษ ไอ้แยกตู้พัน โอ้ย มึงให้กูมาจังเลย กูไม่อยากเห็นนะกูไม่อยากเห็นเพื่อน มึงไปแอบอีกกล่องหนึ่งดิมันมีอยู่สองตู้อะ แล้วมึงเปิดทำไมเนี่ย โอ้ เอาเหี้ยผ่านเฉยเลยเอา อ๋อไม่ได้หายานหาอะไรแล้วไปวางสินะ อ๋อวางกับดักอ๋อโอเคโอเคโอเค อ๋อเกม easy เกมชิวๆเกมชิวๆแม่งเอ้ยวิ่งใส่ผีดีกว่าไหม นี่อะไรอ่ะ แม่งเอ้ยเจอแต่ตังปากผีเนี่ย มันมีผีแค่ตัวเดียวใช่ไหม มึงให้เหรียญกูมาเหมือนจะให้กูเอาไปอมเนี่ย อุ้ยเนี่ยเอานี่ไงตู้เซฟ ใครเจอกระดาษวะ มึงทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง มึงจะเปิดทำไมแล้วมึงก็อยู่ในห้องนี่ก็ดีอยู่แล้ว ฟังจากเสียงแม่งเร็วขึ้นปะน่ะ โอ้โหเฮียเพื่อนโอ้เพื่อนโอ้ เหลือกูคนเดียวกูหนีจริงด้วย ไปเสือกเปิดทิ้งไว้ไอ้เหี้ยเฮ้ย ค้นหากล่อง เฮ้ยตายไปหนึ่งโอ้โหไอ้คนที่กล้าเสือกตายโอ้ เฮ้ยเจริญแล้ว แม่งเอ้ยแม่งไม่น่ากล้าเกินไปเลยว่ะ ไอ้เงินปากผีแล้ว เอาเพื่อนอีกคนนึงกูไปไหนเนี่ย เพื่อน เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย แม่งมีชั้นสอง เพื่อน เฮ้ย กูกลัว กูกลัว ไอสัตว์เหลือกูคนเดียวแล้วนี่หว่า ว่าบางที่พวกเขามาไอสัตว์มันทิ้งกู เฮ้ย มึงมาทิ้งกูทำไม ปิด กูไม่กล้าบอกหน้ามัน ไอ้สัตว์เลยมึงจะเข้ามาทำไมเนี่ยเมื่อมึงเข้ามาแล้วมึงทิ้งกูเนี่ย ไอ้สัตว์เลยไป กูไม่ไหวกูไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวขอโทษนะผมขอออกก่อนผมขอออกผมขอออกผมไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ มาไหนๆก็จะออกแล้วขอเห็นหน้าผีหน่อยดิ แม่งสขาย ไปไปไปออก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 หาห้องอื่นหาห้องอื่นไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหว มากูขอใหม่หน่อยดิ เฮ้ยขอร้องอย่าทิ้งกู มาตอนนี้ขอเห็นหน้าผีหน่อยดิวะมันจะสักแค่ไหนกันเชียววะแค่ผีเนี่ยไป ก่อนอื่นเก็บเงินปากผีไว้ก่อน เก็บไปเก็บไป ค้นหากล่องกับกุญแจไป มันจะสักแค่ไหนกันเชียวว่าก็แค่ผีโง่ๆในเกม Roblox อะ สัตว์เลยเอ้าอย่าเจอกล่องวะ เอ้ากูเดินมาเดินไปเดินมากูเจอกล่องอ่ะ เอ้า กูเดินไปเดินมากูได้กุญแจอีก ไอ้เนี่ยแปะแม่งเลยมาดิ อยู่ไหน มึง มาดิมาดิไอ้โง่ เออเป็นไงล่ะไอ้โง่แค่ผีก็โง่วะ ว่ากระจอกว่ะ กระจอกที่หาย ไม่น่ากลัวว่ะ ไม่แค่นี้เหรอวะหัวใจยังไม่ตื่นเต้นเลยวะ แล้วใครเจอกล่องอยู่ตรงไหนอะ กล่องอยู่ไหนวะ มึงหากล่องเจอแล้วกล่องอยู่ไหนอ่ะ บอกเพื่อนกันหน่อย อ๋อ มันเล่นอย่างนี้นี่เอง โอ้ หากุญแจเปิดกล่องหายันไปแม่งใช่ไหมโอเค โอเค ไม่เท่าไหร่วะ เปิดตู้เซฟ โอ้โห มึงเปิด โอ้โห มึงเปิดไวมาก เฮ้ย ประเด็นคือกล่องมันอยู่ไหนเนี่ย แตะกุญแจปุ๊บมันมาเลย เฮ้ย ปิดไฟยังไงเนี่ย ปิดไฟยังไง แม่งเอ้ย ปิดไฟยังไงวะ แม่งเอ้ย แม่งดึงกูออกไปเลย โอ้โห แม่งกูนึกว่ามันจะขาดเข้ามาอยู่ดีแม่งกระชากกูออกไปเลย โอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบไว้แต่เพียงนี้ก่อนนะ ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย ตอนแรกก็น่ากลัวนะ แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยเริ่มรู้สึกแบบ โอ้ ก็อะไรวะ ชิวๆอ่ะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ไม่เห็นมี map Roblox แบบแนวน่ากลัวไม่เห็นมีเลยวะ โอเค โอเค ผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะ เป็นคลิปสั้นๆ แบบเล่นเรื่อยเปื่อยอ่ะ โอเค บาย